ในชีวิตคนเราไม่มีอะไรเจ็บได้เท่ากับการถูกหักหลังจากคนที่เราไว้ใจ ไม่ใช่คนแปลกหน้าไม่ใช่ศัตรูเก่า แต่เป็นคนที่เราเคยยื่นใจให้เคยเปิดบ้านให้เคยฝากชีวิตไว้ด้วยความเชื่อว่าพวกเขาจะไม่ทำร้ายเรา และเพราะเรารัก เพราะเราเชื่อใจ เพราะเรามองเขาเป็นพวกเดียวกัน การทรยศจึงกลายเป็นบาดแผลลึกที่สุดในหัวใจไม่ใช่เพียงแค่ความเจ็บ แต่คือความสั่นคลอนในความศรัทธาต่อคนต่อโลกและต่อความดี หลายคนเลือกเอาคืนด้วยความโกรธด้วยการทำให้เจ็บกลับด้วยการลงมือในแบบที่เราเองก็ไม่เคยคิดว่าจะกลายเป็นคนแบบนั้น แต่พระพุทธเจ้าผู้รู้แจ้งในธรรมทรงสอนว่าการเอาคืนที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การล้างแค้นแต่คือการ ล้างใจ การหักหลังของคนอื่น ไม่ควรกำหนดว่าเราจะเป็นใครต่อจากนี้ เราสามารถเอาคืนอย่างทรงพลังได้โดยไม่ต้องทำลายใครไม่ต้องแปดเปื้อนกรรมไม่ต้องลดศักดิ์ศรีของตัวเอง เราสามารถเอาคืนด้วยความนิ่งที่สงบ ด้วยการเดินจากไปอย่างมีเกียรติ ด้วยการมีชีวิตที่งดงามเกินกว่าความโกรธจะแตะต้อง คลิปนี้จึงขอพาทุกท่านเข้าสู่ 15 แนวคิดเอาคืนคนใกล้ตัวที่เราเชื่อใจหักหลังเราตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นแนวคิดที่ไม่หวังเพียงแค่จะชนะศัตรู แต่หวังให้เราชนะใจตัวเองอย่างแท้จริง 1. เอาคืนด้วยการไม่ตอบโต้ การไม่ตอบโต้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือชัยชนะของคนที่เหนือกว่า ในช่วงเวลาที่เราเจ็บปวดจากการถูกหักหลังความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นคือความโกรธความแค้นอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เขาได้รับผลจากสิ่งที่เขาทำกับเราเป็นธรรมชาติของจิตที่ยังมีอัตตาตัวตนเป็นตัวนำแต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้เท่าทันจิตและรู้ทันอารมณ์เหล่านี้ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าการนิ่งเฉยคือความพ่ายแพ้หรือเป็นการยอมให้คนที่ทำร้ายเราลอยนวลแต่ในทางพุทธแล้วการนิ่งเฉยอย่างมีสติคือพลังที่ทรงพลังที่สุดเพราะมันแสดงถึงความเหนือกว่าไม่ใช่เหนือทางอารมณ์เท่านั้นแต่เหนือด้วยปัญญาเหนือด้วยการมองเห็นภาพใหญ่ว่าการจมอยู่กับอารมณ์แค้นไม่ได้ช่วยให้เราหลุดพ้นจากทุกข์กลับยิ่งดึงเราให้จมลึกลงในโคลนแห่งอารมณ์เสียใจมากยิ่งขึ้น การไม่ตอบโต้คือการปล่อยให้กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ของมัน โลกนี้มีหลักธรรมดาของกรรมคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคนที่ทำร้ายเราเขาไม่ได้หลุดพ้นจากผลกรรมแม้เราไม่ได้เอาคืนด้วยตัวเองแต่กฎแห่งธรรมชาติย่อมจัดการให้ในเวลาที่เหมาะสมเราจึงไม่จำเป็นต้องสร้างเวรกรรมใหม่กับเขา ตัวอย่างในการประยุกต์ใช้ หากคุณถูกเพื่อนร่วมงานใส่ร้ายในที่ประชุมอย่ารีบตอบโต้ด้วยการแก้แค้นให้ทันทีใช้สติพิจารณาว่าสิ่งที่เขาทำนั้นสะท้อนอะไรในตัวเขาเองแล้วพัฒนางานของคุณให้ดีกว่าเดิมสื่อสารกับผู้ใหญ่ด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์แล้วปล่อยให้ความจริงปรากฏผ่านผลงานและพฤติกรรมของคุณเอง 2. เอาคืนด้วยความสำเร็จ ไม่มีการแก้แค้นใดทรงพลังเท่าการยกระดับชีวิตของตัวเองให้สูงกว่าเดิม เมื่อใครสักคนหักหลังเราบางทีเขาอาจคิดว่าเขากำลังขัดขาหรือดับอนาคตของเราเขาอาจคิดว่าเขาชนะแต่สิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิดคือ เราจะกลับมายืนได้อย่างสง่างามกว่าที่เคย พระพุทธเจ้าสอนว่าคนที่ยึดมั่นในอัตตาย่อมพลาดโอกาสในการเจริญเพราะมัวแต่จมอยู่กับการเปรียบเทียบและแข่งขันกับผู้อื่นแต่คนที่หลุดจากอัตตาและเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นพลังจะสามารถเติบโตในระดับที่คนทั่วไปคาดไม่ถึง จงใช้ความเจ็บเป็นเชื้อเพลิงไม่ใช่โซ่ล่ามใจ เราทุกคนเคยผิดหวังเคยถูกทยศแต่คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจำนวนมากล้วนผ่านการหักหลังความล้มเหลวและความสูญเสียมาก่อนแต่พวกเขาใช้สิ่งนั้นมาสร้างตัวไม่ใช่ทำลายตัวเองเหมือนที่ในพุทธศาสนาเรียกว่าเปลี่ยนวิบากเป็นวาสนาเปลี่ยนเหตุร้ายให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต แทนที่จะมัวครุ่นคิดว่าทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ให้เปลี่ยนคำถามเป็นจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราก้าวหน้าขึ้นหลังจากนี้ลงมือทำสิ่งที่ทำให้คุณภูมิใจในตัวเองพัฒนาทักษะเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองสร้างชีวิตที่เขาได้แค่มองแต่ไม่มีสิทธิ์ได้ทำลายอีกต่อไป เพราะเมื่อคุณเติบโตสูงขึ้นจนเขาต้องเงยหน้ามอง นั่นคือชัยชนะที่แท้จริง 3. เอาคืนด้วยการให้อภัยแบบรู้เท่าทัน การให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับแต่เพราะเราสมควรได้อิสรภาพทางใจ ให้อภัยไม่ได้หมายความว่าลืมทุกสิ่งหรือกลับไปไว้ใจเหมือนเดิมแต่คือการตัดใจจากความเกลียดชังเพื่อให้เราหลุดพ้นจากบ่วงของอารมณ์ลบที่กำลังกัดกินใจเราอยู่เงียบๆพระพุทธเจ้าเคยทรงสอนว่าการเก็บความโกรธไว้เหมือนการถือถ่านไฟร้อนในมือ โดยหวังว่าจะโยนใส่ศัตรูในภายหลังแต่สุดท้ายคนที่ไม่คือ ตัวเราเองการให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญให้เขาแต่คือของขวัญให้ใจเรา การให้อภัยแบบรู้เท่าทันคือไม่ลืมสิ่งที่เขาทำแต่ไม่ให้สิ่งนั้นควบคุมอารมณ์ และการตัดสินใจของเราอีกต่อไป การให้อภัยแบบนี้ทำให้เรารู้ทันว่าคนที่ทำร้ายเราเขาอาจมาจากความไม่รู้ความกลัวหรือแม้แต่ความเจ็บปวดของตัวเขาเองเมื่อเรามองเห็นอย่างนี้ เราจะไม่มองเขาในฐานะศัตรูแต่ในฐานะมนุษย์ผู้หนึ่งที่หลงผิด และเราจะยอมวางไม่ใช่เพราะเขาดีแต่เพราะเราอยากมีใจที่ดี เขียนสิ่งที่เขาทำกับคุณลงบนกระดาษอย่างละเอียดแล้วเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกจากนั้นเขียนว่า ฉันเลือกที่จะไม่เก็บความเจ็บปวดนี้ไว้ต่อไปเพราะฉันคู่ควรกับความสงบสุขแล้วเผากระดาษใบนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อย การให้อภัยที่แท้จริงไม่ใช่การให้คนอื่นแต่คือการให้ตัวเองพ้นจากพันธนาการทางใจ 4. เอาคืนด้วยความเงียบที่สง่างาม บางครั้งความเงียบคือคำตอบที่ดังที่สุด คนที่หักหลังเรามักคาดหวังว่าจะได้เห็นเราทุกข์เห็นเราระเบิดอารมณ์เห็นเราล้มเหลวแต่สิ่งที่ทำให้เขาแปลกใจและกระอักกระอ่วนใจที่สุดกลับเป็น ความเงียบของเรา พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าผู้ที่สงบย่อมไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปด ซึ่งรวมถึงคำชมคำนินทาได้ลาภเสื่อมลาภและอื่นๆคนที่มั่นคงทางใจจะไม่ตกเป็นทาสของเสียงภายนอกไม่ว่าคำพูดนั้นจะเป็นการยกย่องหรือเหยียดหยาม ความเงียบไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการยืนยันว่าฉันไม่ตกลงไปอยู่ในเกมของเธอ การเงียบอย่างมีศักดิ์ศรีไม่ใช่การกล้ำกลืนความเจ็บแต่เป็นการวางอารมณ์ไว้ในที่ที่ควรแล้วเดินต่ออย่างสง่างามเพราะเสียงดังอาจสะใจชั่วคราวแต่ความนิ่งสงบคือพลังที่อยู่ได้ยาวนาน ประยุกต์ใช้ได้จริง ถ้ามีคนใกล้ตัวใส่ร้ายคุณลอบแทงข้างหลังหรือนำเรื่องของคุณไปบิดเบือนให้คุณตั้งใจเงียบอย่าตอบโต้ในทันทีแต่ให้สังเกตเขาจะค่อยๆเผยตัวตนของเขาออกมาให้คนรอบข้างเห็นเองแล้วความจริงจะปรากฏโดยที่คุณไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว 5. เอาคืนด้วยการอยู่เหนืออารมณ์ คนที่ควบคุมใจตัวเองไม่ได้จะตกเป็นทาสของทุกคนที่กวนใจเขา การที่เราถูกหักหลังจนเกิดอารมณ์รุนแรงนั้นไม่ผิดเพราะมนุษย์มีความรู้สึกแต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ไม่ใช่ให้ตกเป็นทาสของอารมณ์นั้น ในช่วงที่เจ็บที่สุดสิ่งที่ทำร้ายเรามากที่สุดอาจไม่ใช่คนที่หักหลังแต่คือความคิดซ้ำๆที่เราฉายซ้ำในหัวว่าทำไมเขาทำแบบนั้น เขาไม่เห็นค่าของเราหรือคำถามพวกนี้จะค่อยๆบั่นทอนใจเราโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงใช้หลักสติปัฏฐานสี่ โดยเฉพาะในเรื่องเวทนานุปัสสนาการรู้เท่าทันความรู้สึกเพื่อให้เราเห็นว่าอารมณ์โกรธแค้นเจ็บปวดเป็นแค่อารมณ์ไม่ใช่ตัวตนของเราและเรามีสิทธิ์เลือกที่จะไม่ยึดติดกับมัน เอาคืนด้วยการควบคุมตัวเองได้นั่นแหละคืออำนาจที่เขาไม่มีทางแย่งไปได้ ประยุกต์ใช้ได้จริง ทุกครั้งที่รู้สึกโกรธกับแค้นใจให้คุณหายใจลึกๆ3 ครั้งแล้วบอกตัวเองว่านี่คืออารมณ์ไม่ใช่ฉันให้เดินออกไปจากสถานการณ์นั้นชั่วคราวหากจำเป็นใช้การนั่งสมาธิหรือฟังธรรมะในช่วงที่ใจสั่นไหวเพื่อดึงตัวเองกลับสู่ความมั่นคงภายใน 6. เอาคืนด้วยการตั้งขอบเขตและไม่กลับไปให้เขาทำร้ายได้อีก ให้อภัยได้ แต่ไม่จำเป็นต้องกลับไปไว้ใจ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องปัญญาว่าเป็นสิ่งที่ต้องมากับเมตตาเสมอไม่ใช่ว่าเราต้องให้อภัยแล้วกลับไปอยู่ในวงจรที่ถูกหักหลังซ้ำแล้วซ้ำอีกการให้อภัยไม่ใช่การเปิดช่องให้เขาทำร้ายเราอีกครั้งแต่คือการรู้จักตั้งขอบเขตทางใจและขอบเขตในความสัมพันธ์ บางครั้งการเอาคืนที่ดีที่สุดคือการไม่เปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาใกล้เราอีกเพราะคนบางคนไม่ได้เปลี่ยนแค่เรียนรู้ที่จะปิดบังเจตนาร้ายให้แนบเนียนขึ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการคบหากับคนพาลย่อมนำพาไปสู่ความเสื่อมการถอยห่างจากคนที่เป็นพิษในชีวิตเราไม่ใช่ความใจร้ายแต่คือความเมตตาต่อตัวเอง หากคุณรู้ว่าคนคนนี้เคยหักหลังคุณและมีแนวโน้มจะทำอีกจงตั้งขอบเขตให้ชัดเจนเช่นลดการพูดคุยหลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือหากจำเป็นต้องร่วมงานให้สื่อสารอย่างมืออาชีพแต่ไม่เปิดใจมากนัก จงให้อภัยจากระยะห่างไม่ใช่จากความใกล้ชิด 7. เอาคืนด้วยการมีชีวิตที่สงบสุขโดยไม่มีเขา ไม่มีอะไรทำให้คนที่หักหลังเราทุกข์ใจได้มากเท่ากับการที่เขารู้ว่า เราไม่ทุกข์เพราะเขาอีกต่อไป เมื่อใครสักคนเคยมีอำนาจทำให้เราร้องให้ทุกข์เจ็บแล้ววันหนึ่งเขารู้ว่าเราไม่ทุกข์อีกต่อไปเขาจะรู้สึกเสียศูนย์ในแบบที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะจิตใจของเขายังคงติดอยู่กับอดีตแต่เรากลับเดินหน้าต่ออย่างสงบ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสุขหาสงคสสสามัคคีความสงบคือสุขของหมู่ชนเช่นเดียวกับเราความสงบภายในคือสันติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของแต่ละคนและเป็นสิ่งที่ศัตรูไม่มีทางแย่งไปได้ จงมีชีวิตที่สงบจนคนที่เคยทำร้ายคุณรู้สึกว่าเขาไม่มีอำนาจเหนือใจคุณอีกต่อไป ประยุกต์ใช้ได้จริง ลบพวกเขาออกจากสิ่งแวดล้อมของคุณทั้งทางกายและทางใจไม่ติดตามไม่ตามส่องไม่เก็บคำพูดหรือการกระทำของเขามาไว้ในหัวใจพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่ดีงามไปใช้เวลากับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วคุณจะพบว่า ไม่มีเขาชีวิตคุณก็ดีได้ 8. เอาคืนด้วยความเข้าใจในกฎแห่งกรรม ไม่ต้องเอาคืนเพราะกฎแห่งกรรมไม่เคยละเว้นใคร หนึ่งในคำสอนสำคัญที่สุดของพระพุทธเจ้าคือเรื่องกรรมการกระทำในอดีตปัจจุบันและผลที่จะตามมาในอนาคตพระองค์ทรงตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนไม่มีใครหนีผลกรรมพ้น คนที่หักหลังเราทำร้ายเราอาจดูเหมือนสบายดีในตอนนี้ แต่กรรมไม่ได้ตอบสนองทันทีกรรมมีระบบของมันมีจังหวะมีเวลาและเมื่อถึงเวลา กรรมนั้นจะส่งผลอย่างยุติธรรมโดยไม่ต้องมีใครลงมือแทน การที่เราไม่ต้องเอาคืนเองคือการแสดงว่าเราเชื่อมั่นในความยุติธรรมของธรรมชาติมากพอ การเอาคืนด้วยตัวเองอาจทำให้เราผูกเวรต่อไม่จบไม่สิ้นแต่การปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมันคือการประกาศว่าเราเชื่อมั่นในธรรมะไม่ใช่แค่ในอารมณ์ของตน ทุกครั้งที่ใจคุณเริ่มคิดจะเอาคืนให้ย้ำกับตัวเองว่า เขากำลังสร้างกรรมของเขาเองฉันไม่จำเป็นต้องไปแบกเพิ่มแล้วใช้เวลานั้นกลับมาดูแลตัวเองฟื้นฟูใจสร้างกรรมดีให้ชีวิตเราเบ่งบานแทน 9. เอาคืนด้วยการพัฒนาเมตตาให้เหนือความโกรธ เมตตาไม่ได้มีไว้เพื่อคนดีเท่านั้นแต่มีไว้เพื่อปกป้องใจเราในโลกที่มีคนเลวด้วย หลายคนเข้าใจว่าเมตตาคือการรู้สึกดีต่อผู้อื่นเท่านั้นแต่แท้จริงแล้วเมตตาคือเครื่องป้องกันใจไม่ให้จมอยู่กับความเกลียดความแค้นซึ่งเป็นของร้อนในจิตถ้าไม่ดับมันจะเผาใจเราเอง พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าเมตตาเป็นธรรมที่ไม่มีเวรไม่มีภัยผู้ที่เจริญเมตตาเป็นประจำย่อมมีใจที่เย็นมีปัญญาและหลุดพ้นจากอารมณ์ร้ายแรงได้เร็วกว่าจิตที่มีเมตตาไม่ใช่จิตอ่อนแอแต่เป็นจิตที่มีกำลัง เมตตาคือการประกาศว่าเราไม่ยอมให้สิ่งที่เขาทำมาทำให้เรากลายเป็นคนขมขื่นไปตลอดชีวิตการเอาคืนด้วยเมตตาไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับไปยิ้มแย้มกับเขาหรือเปิดใจให้เหมือนเดิม แต่คือการขอให้เขาไปดีในใจเราเพื่อให้เราหลุดออกจากวัฏฏวนของเวรกรรมและใจที่ขุ่นมัว ลองเจริญเมตตาแบบง่ายๆเช่นในใจว่า ขอให้เขาพ้นจากความหลงพ้นจากอกุศลจิตขอให้เขาได้พบแสงสว่างในชีวิตและไม่เบียดเบียนใครอีก ทำบ่อยๆแล้วคุณจะรู้ว่าจิตใจที่เบาคือของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่คุณมอบให้ตัวเองไม่ใช่เขา 10. เอาคืนด้วยการมีวุฒิภาวะที่เขาไม่มี อย่าแก้แค้นด้วยการลดตัวเองให้ต่ำลง แต่จงชนะด้วยการยืนสูงขึ้น ในวันที่เราโดนแทงข้างหลังสิ่งที่เจ็บที่สุดอาจไม่ใช่แผลแต่คือการที่เราต้องเผชิญกับความจริงว่าคนที่เรารักหรือไว้ใจกลับเป็นคนที่ทำร้ายเราเอง แต่ในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนว่าคนพาลทำร้ายได้เพียงกายแต่ไม่อาจทำร้ายจิตใจของผู้มีวุฒิภาวะ วุฒิภาวะหมายถึงการมองเห็นตามความจริงไม่ใช่มองด้วยอารมณ์วุฒิภาวะคือการเข้าใจว่า คนที่หักหลังเราอาจทำไปเพราะความกลัวความอิจฉาหรือความไม่รู้และเราสามารถเลือกที่จะไม่เดินลงไปอยู่ในระดับเดียวกับเขา เพราะถ้าเราลงไปอยู่ในความคิดแบบเขาเราก็ไม่ต่างอะไรกับเขาเลย การเอาคืนที่ทรงพลังที่สุดคือการที่เขากลับมาเห็นว่า เราไม่ใช่คนเดิมแต่สูงขึ้นจนเขาแต่ไม่ถึงอีกต่อไป 11. เอาคืนด้วยการปิดประตูอย่างสงบไม่ใช่ปิดด้วยความแค้นปิดความสัมพันธ์บางบานเพื่อเปิดโอกาสให้ชีวิตใหม่เข้ามา บางคนพอเราถูกหักหลังก็ยังลังเลอยากกลับไปแก้ให้มันจบดีหรือเผื่อเขาจะกลับตัวได้แต่ในหลายครั้งการฝืนต่อความสัมพันธ์ที่มีพิษเท่ากับการยอมให้ตัวเองเจ็บซ้ำๆแบบไม่มีวันจบ พระพุทธเจ้าสอนว่าการคบคนดีพาไปหาความดีการคบคนชั่วพาไปหาความทุกข์เพราะฉะนั้นการปิดประตูให้กับคนที่ไม่คู่ควรไม่ใช่ความใจร้ายแต่คือการทำเพื่อความเมตตาต่อตัวเอง การเอาคืนในรูปแบบนี้คือการไม่อนุญาตให้เขาเข้ามาในโลกของเราได้อีกต่อไปไม่ว่าในฐานะใดก็ตาม ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องอาฆาตไม่ต้องพูดมากแค่เงียบแล้วเดินออกมาอย่างคนมีค่าแล้วใช้ชีวิตให้ดีจนเขารู้ว่าประตูบานนั้น ไม่มีเขาอีกต่อไป ถ้าคุณจำเป็นต้องอยู่ใกล้เขาเช่นที่ทำงานหรือในครอบครัวจงใช้ท่าทีที่เป็นทางการแต่ไม่เย็นชาแสดงความเคารพต่อตนเองโดยไม่เปิดใจให้เขาอีกทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่เก็บใจไว้ในที่ปลอดภัย 12. เอาคืนด้วยการรักตัวเองมากพอ จนไม่ต้องการคำขอโทษจากเขาอีก คนที่เคยหักหลังเรา ไม่ได้เป็นเจ้าของคุณค่าในตัวเรา หลายครั้งเราเฝ้ารอคำขอโทษจากคนที่ทำร้ายเราหวังว่าเขาจะสำนึกหวังว่าเขาจะเข้าใจเราสักวันหนึ่ง แต่ในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนว่าความทุกข์เกิดจากความยึดมั่น และหนึ่งในสิ่งที่เรายึดมากที่สุดคือความคาดหวัง หากเรารักตัวเองมากพอเราจะรู้ว่า การรอคำขอโทษคือการฝากกุญแจความสุขไว้ในมือคนอื่น และคนที่เคยทำร้ายเรามักไม่ได้มีเจตนาจะคืนมันให้เลย เอาคืนด้วยการไม่รอ ไม่หวัง และไม่ฝากชีวิตกับคำขอโทษจากใครอีกต่อไป เพราะคุณไม่ต้องการเขามากำหนดว่าคุณจะสุขหรือทุกข์ได้หรือไม่คุณสามารถให้อภัยเขา โดยไม่ต้องได้ยินคำว่าขอโทษ เพราะคุณรักตัวเองมากพอที่จะเลือก ไม่ถือไว้ ลองเขียนจดหมายที่คุณอยากจะได้รับจากเขาทุกคำขอโทษทุกคำอธิบายแล้ว จบด้วยประโยคที่คุณเขียนให้ตัวเองว่า ฉันไม่รอคำขอโทษนี้อีกแล้ว เพราะฉันให้อภัยตัวเองและฉันเลือกเดินต่อไป 13. เอาคืนด้วยการให้อภัยโดยไม่มีเงื่อนไข การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยนอนาคตของเรา ในทางพุทธศาสนาการให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืมแต่หมายถึงการไม่ยอมให้ความเจ็บปวดในอดีต มีอำนาจควบคุมใจเราอีกต่อไป พระพุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยวาง เพราะการยึดโทษผู้อื่นไว้ในใจเปรียบเสมือนการถือถ่านไฟร้อนๆแล้วหวังว่าจะเผาคนอื่นสุดท้ายคนที่ไม่ก่อน คือเราเอง การให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญที่เรามอบให้เขา แต่คือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง ให้อภัยโดยไม่มีเงื่อนไขแปลว่า แม้เขาจะไม่รู้สึกผิดแม้เขาจะไม่ขอโทษแม้เขาจะไม่เปลี่ยนแปลง ฉันก็จะปล่อยเขาไว้ตรงนั้นแล้วเดินต่อไปโดยไม่แบกอะไรอีก ฝึกนั่งสมาธิภาวนาหรือเจริญเมตตาโดยใช้บทภาวนาง่ายๆ เช่น ขอให้เขาพ้นจากอกุศล ขอให้เขามีปัญญา ขอให้ฉันหลุดพ้นจากความคับแค้นใจ ทำทุกวันวันละไม่กี่นาที จะช่วยให้ใจคุณเบาลงอย่างชัดเจน 14. เอาคืนด้วยการเปลี่ยนความเจ็บเป็นแรงบันดาลใจ ถ้าเขาทำให้คุณล้ม ก็จงลุกขึ้นมาในแบบที่เขาคาดไม่ถึง พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์คือครู ความเจ็บปวดคือบทเรียนที่ทำให้เราตื่นไม่ใช่จมถ้าเราใช้ถูกทางทุกครั้งที่ถูกหักหลัง จะกลายเป็นบทเรียนที่ยกระดับชีวิตไม่ใช่ดึงเราต่ำลง ความเจ็บไม่จำเป็นต้องกลายเป็นความแค้น แต่สามารถกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองสร้างชีวิตใหม่ และเดินไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น การเอาคืนที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนจากเหยื่อเป็นผู้รอดแล้วกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นที่เคยถูกทำร้ายแบบเดียวกัน ประยุกต์ใช้ได้จริง ตั้งเป้าหมายใหม่ให้กับชีวิต เช่นเรียนรู้ทักษะใหม่ สร้างความสำเร็จใหม่ หรือช่วยเหลือคนที่เคยผ่านความเจ็บเหมือนคุณแชร์เรื่องราวของคุณแบบมีพลังเพื่อเป็นแสงให้คนอื่นได้เดินตาม 15 เอาคืนด้วยการหลุดพ้นจากวัฏจักรของเวรกรรม สุดท้ายแล้วการไม่เอาคืนคือการชนะที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่ระงับได้ด้วยอภัยนั่นเป็นธรรมดาแต่โบราณเพราะการจองเวรคือกับดักทางใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด คนที่เคยหักหลังเราอาจยังวงเวียนอยู่กับความคิดเดิมพฤติกรรมเดิม แต่ถ้าเราตัดวงจรนั้นได้ด้วยสติบวกเมตตาบวกปัญญาเราก็หลุดพ้นจากวัฏจักรของเวรกรรม และเดินทางชีวิตต่อด้วยใจที่อิสระ การเอาคืนด้วยการไม่เอาคืนคือการเดินจากสนามรบที่ไม่มีใครชนะแล้วเลือกใช้ชีวิตในสันติของตนเอง และเมื่อวันหนึ่งเขามองย้อนมาเขาจะเห็นเพียงเงาหลังของคุณที่ไม่ได้หยุดอยู่ตรงความเจ็บ แต่เดินผ่านมันมาไกลเกินจะไล่ทัน หมั่นภาวนาให้ใจปลอดเวรด้วยบทสั้นๆ เช่น ขออย่าได้มีเวรแก่กันอีกเลยทั้งในชาตินี้ และชาติหน้าขอให้ฉันได้พ้นจากโซ่ตรวนแห่งความแค้น ทำจนใจเบาแล้วคุณจะรู้ว่าการไม่ต้องเอาคืนสงบ และทรงพลังแค่ไหน สรุป ทั้ง 15 แนวคิดนี้ไม่ใช่หนทางล้างแค้น แต่คือหนทางล้างใจให้สะอาดและหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เขาทิ้งไว้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราไม่ยึดถือความโกรธไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ และเลือกใช้ธรรมะ เป็นเครื่องมือเอาคืนที่ทรงพลังและยั่งยืนที่สุด ไม่ใช่ทุกศึกที่ควรลงไปสู้แต่ทุกบาดแผล สอนให้เราแข็งแกร่งขึ้นเสมอ